จูตับให้นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่ขอหั่นเลยละกันคำแบบโอ้โอ้ทุกคนฮะอืมนี่ครับตับนะครับพันกับสามสิบกีบโอ้ อืม อุ้ยอุ้ยมาแล้วนะฮะ โอ้มันกุ้งโอ้ว้าวมันกุ้งมันกุ้งจิ้มครับจิ้มกับแจวจิ้มกับแจวครับมันกุ้ง สวัสดีนะครับผมคนดู แปดสิบแปด จังหวัดนะครับวันนี้เรานะครับผมมีวัตถุดิบเมนูลับนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาโชว์ skill การทำอาหารนะครับเดี๋ยวขอถอดหมวกเชฟก่อนอันนี้ก็เป็นหมวกไว้ซิ่งมอไซค์พี่เองนะครับอยากดูคลิปมอไซค์ก็กดไลค์กดติดตามวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มทำอาหารจากสามวัตถุดิบลับนะครับหนึ่ง สอง สามอ่ะเราจะมาเปิดวัตถุดิบลับชิ้นแรกกันเลยทุกคนสาม สอง หนึ่ง นี่มันซอยจูนี่นะทุกคนครับนี่มันตับสดว่ะโอ้ พาคิริวนะครับจริงเนื้อสีสวยกว่านี้นะเนื้อดีกว่านี้นะครับแต่โดนน้องหมากินไปแล้วนะทุกคนนะครับผมโดนน้องหมาขโมยไปนะครับวัตถุดิบชิ้นที่สองนะครับผมฟึบเฮ้ยอันนี้ดูดีครับทุกคนเป็นไอติมชาเขียวใครรักกินวะเฮ้ย โอ้รสชาติชาเขียวแล้วก็เหมือนจะเป็นข้าวนะครับและวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายของเรานะครับเป็นอะไรอ่ะขอเปิดดูสิฟิบ กุ้งนะครับดูครับหัวมันยังแจ่มครับกุ้งเราจะเอาสามวัตถุดิบนี้นะครับมาทำเมนูที่ต่างกันนะทุกคนเดี๋ยวเมนูแรกนะครับพี่ขออนุญาตจัดซอยจุเลยละกันนะครับทุกคนพี่อยากจะชิมจุมานานแล้วไงนี่นะครับเดี๋ยวเรามาจัดจุตับให้นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่ขอหั่นเลยละกันคำแบบโอ้โอ้ทุกคนฮะโอ้โห
Okay.
ปาดว่ะสามชิ้นคำโอโอนะครับอันนี้ก็เป็นผ้าขี้ริ้วนะครับไม่รู้ว่าแต่ละที่เรียกเรียกเหมือนกันหรือเปล่าสบายนางอะไรนะเห็นแต่ละที่เรียกนะครับนี่ครับเราก็ได้ผ้าขี้ริ้วมาละอันนี้ไว้พันตับนี่นะทุกคนได้พันตับละนี่ครับผมเคล็ดลับความแซ่บอะอยู่ที่หอม หอมหนูหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับผมแจ่วสูตรเด็ดของพี่เองนะครับแบบแซ่บๆเลยครับผมขอทำการใส่หอมก่อนนะทุกคน
Okay.
นี่ครับ ซอยหอมส่วนพี่อะซอยถี่นะใครจะซอยหอมก็ซอยไปครับผมซอยถี่นะครับ ใส่ไปครับเราแล้วก็เคล็ดลับความหอมนะครับอยู่ที่ใบมะกรูดนะทุกคนใบมะกรูดนะครับนี่ครับผม หั่นไปหั่นไปเราก็ไม่ได้หั่นชิ้นเล็กหรอกครับเราทำกินเองเนาะว่าไหมเอาอะไรเยอะวะของแท้ได้แจ่วมาแล้วทุกคนดูสีอย่างแจ่มอะครับน่ากินนะพี่ว่าอันนี้พี่ทำอาหารในป่านะครับอาจจะมีเสียงรถผ่านนิดนึงนะมาจากไหนไม่รู้มาครับเดี๋ยวเราไปมาประเดิมด้วยกันเลยครับทุกคนคำแรกนะครับพันตับไปเลยอะพันกีบอืมนี่ครับตับนะครับพันกับสามสิบกีบโอ้ เมนูนี้นะครับค่อนข้างจะดังในเฟซนะทุกคนดู นี่ครับผมต้อยไปครับต้อยไป โอ้โห สาม สอง กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ อืม จูราซี่เลยทุกคน ใบมะกรูดครับ อืมของแท้เดี๋ยวคำนี้นะฮะคำนี้ลองแบบไม่ราดแล้วกันนะครับแบบไม่ใส่สามสิบกีบนะครับ
Okay.
โอ้ช่ำๆครับช่ำๆสามสอง อืม ใส่ผักแพรวนะครับทุกคน อืม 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 หวานมากซอยจุต้องกินกับผักนะครับถึงจะแซ่บเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่สองกันเลยนะทุกคนวัตถุดิบที่สองที่เราได้นะครับเป็นไอติมนะฮะวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเมนูใหม่นะทุกคน
Okay.
ใส่ข้าวไปฮะนั่นก็คือข้าวคลุกไอติมนะครับผม อุ้ยอุ้ยมาแล้วนะฮะไม่รู้ว่าเคยกินกันหรือเปล่าอันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะมาจัดกันนะครับสำหรับข้าวคลุกไอติมนะครับผมเมนูนี้นะครับทำกินเล่นได้ทุกฤดูนะครับน่าจะ feel แบบว่าข้าวเหนียวทุเรียนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทุกคนนะครับไอติมที่เราใช้วันนี้นะครับไม่ใช่รสกะทินะแต่เป็นรสทุเรียนนะครับแล้วก็เป็นเอ้ยแต่เป็นรสชาเขียวนะครับทุกคนแล้วก็แบบว่าข้าวที่เราใช้นะครับเป็นแบบข้าวกล้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้ feel แบบว่าชาเขียวถั่วแดงอะไรเงี้ยหรือเปล่าทุกคนนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องทำให้เข้ากันนิดนึงนะครับมันจะได้เคลือบนะทุกคนนะเราใช้เวลาในการคนสักครู่อะ อันไหนอ้วก ไม่อ้วกโอ้ยบางคนอาจจะบอกว่าหน้าตามันน่าอ้วกหน้าไม่น่ากินอะไรเงี้ยแต่ความจริงไม่ใช่นะครับทุกคนครับมันกินได้นะครับไม่ใช่กินไม่ได้นะดูหรืออาจจะลองแบบว่าไอติมรสทุเรียนอะไรเงี้ยดูนะครับไม่ก็ไอติมรสกะทินะครับใครที่อยากลองทำกับข้าวนะแนะนำไอติมรสทุเรียนไม่ก็รสกะทินะครับแต่วันนี้เราจะมาลองรสชาเขียวกันนะทุกคนดูได้มาแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะ
Okay.
อุ้ย เหมือนแบบกลิ่นคล้ายๆข้าวมูนนะครับทุกคนครับข้าวเหนียวมูนอะที่มันจะเป็นข้าวแบบอะไรวะสีเขียวๆอะพี่ก็ลืมชื่อเหมือนกันมาครับเดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับผมกลิ่นหอมครับน่ากินกลิ่นนี่ผ่านเลยนะ รสชาตินะครับแปลกๆอาจจะเพราะพี่ไม่ชอบไอติมรสชาเขียวด้วยนะครับรสชาติแปลกๆ เดี๋ยวเราไปให้น้องชิมกันดูอันนี้ก็เป็นน้องสาวน้องสาวพี่นะครับกำลังแบบอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้น้องชิมมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยให้น้องชิมหนึ่งคำอันนี้เป็นไอติมรสชาเขียวชิมไป
เธอกินยัง
กินแล้วครับคำแรกเลยอ่ะ
กินเธอกินคำใหญ่เท่านี้ไหม
ใหญ่กว่านี้อีกกินอ่ะพี่กินอ่ะอ่ะให้น้องไม่ไม่ต้องตอแหลนะน้องชิมแล้ว
กิน
น้องไม่ต้องตอแหลชิมแล้วบอกกับกล้องได้เลยว่ารสเป็นยังไงอ่ะ
ไม่อยากกิน
ชิมไปน้องเออนี่คำเล็กกว่านี้นะ ชิมดู ชิมดูอ่ะ
มามากินเอง
เออกินเองไปครับ โอ้ มันอร่อยอยู่เอาจริงๆอ่ะ เป็นไงรสชาติเป็นไงบอกกล้องไปดิ
เย็นมาก
เออลองชิมคำใหญ่ๆดูอะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่อร่อยครับ
เหมือนเอาข้าวอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเอาไว้แช่น้ำแล้วมันแข็งๆอ่ะแล้วมันบวม
ไม่รู้ เป็นไงชอบ
ๆไม่ชอบ
และวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายของเรานะครับก็คือกุ้งหัวมันมันเนี่ยแบบนี้กุ้งสเปนนะครับเนี่ยกุ้งสเปนดูครับทุกคนดู โอ้มันกุ้งโอ้ว้าวมันกุ้งมันกุ้งจิ้มครับจิ้มกับแจวจิ้มกับแจวครับมันกุ้ง เดี๋ยวเราจะเอากุ้งนะครับผมไปทำเมนูอะไรไปดู ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี มาครับทุกคนเดี๋ยวเมนูกุ้งนะพี่ว่าเราจะต้องเอาไปแบบโรยเกลือแบบ แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น นี่ครับผมยำชามเราจะทำกุ้งนึ่งนะครับกินหัวมันกุ้งกันแบบเด็ดๆครับทุกคนครับนี่ครับใส่เกลือนะครับเดี๋ยวเราก็จับลงเลยนะทุกคน นี่ลงแบบนี้เลยลงไปให้หมดครับไม่รู้ว่าใครจะกินบ้างนะครับลงไปก่อน อืม โอเค ไปทุกคนครับเดี๋ยวเรารอตอนสุกเจอกันปิดฝา
Two thousand years later.
อุ้ยทุกคนครับอู้ สีอย่างสวย อ้าย นี่มันกลิ่นกุ้งชัดๆเลยทุกคนดู โอ้มาแล้วนะครับกุ้งเราก็เสร็จสมบูรณ์มากินเขาน้ำกันเด้อพี่น้อง อืม เราก็กินคาเนี่ยดูทุกคนดูครับยังมีควันอยู่นะเราก็จะกินสดๆคาเตาเลยนะทุกคนฮะกับเนื้อแบบฉ่ำๆนะครับโลละสามร้อยอ่ะ ทำมานะครับหดเหลือแค่นี้มาน้ำจิ้มไม่ต้องนะครับ เนื้อกุ้งเพียวๆ อืม ชอบมากเลยอ่ะ พี่ชอบชอบทุกคนก็นะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นเมนูอะไรจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็รอติดตามกันนะครับหรืออยากให้ทำอะไรก็เม้นต์กันมาได้นะครับผมฝันร้ายเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนี้ต้องปิดแบบผมก็รักทุกคนที่รักผมนั่นแหละนะครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ